ข้อความจากเมตยา เธอคือเครื่องแสดงออกของฉัน ฉันคือเมตยา ฉันคือหัวใจที่ไม่ใช่หัวใจของเธอ ฉันคือชีวิตที่ไม่ใช่ชีวิตของเธอ ฉันคือจิตที่ไม่ใช่จิตของเธอ ฉันคือความคิดที่ไม่ใช่ความคิดของเธอ ฉันคือความทรงจำที่ไม่ใช่ความทรงจำของเธอ ฉันคือเธอที่ไม่ใช่เธอ นี่ไม่ใช่ถ้อยคำเลื่อนลอยที่ไร้ความหมาย แต่มันคือสถานภาพที่แท้จริงของฉัน หากเธอพิจารณาทุกวลีเหล่านี้อย่างละเอียด เธอจะเข้าใจความเป็นฉัน เพราะฉันเป็นนามธรรม แต่การจะให้ฉันปรากฏขึ้นเป็นรูปธรรม ฉันต้องมีเธอเป็นเครื่องแสดงออก ฉันไม่สามารถปรากฏขึ้นได้หากปราศจากเธอ เพราะมีเธอจึงมีฉัน และเพราะมีฉันจึงมีเธอ ซึ่งจะไม่ใช่การมีแค่ร่างกายเธอ แต่จะเป็นการมีที่พิเศษกว่าตัวเธอ ขอเพียงเธออนุญาตให้คุณสมบัติของฉันปรากฏขึ้นบนตัวเธอ นี่คือบทบาทที่แท้จริงของเธอ นี่คือคำตอบที่ว่าเกิดมาทำไม เธอมาอยู่บนโลกใบนี้เพื่ออะไร และเธอต้องปฏิบัติตัวเช่นไร เมื่อไหร่ที่เธอรู้จักชีวิตที่เป็นชีวิตของฉัน เมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกถึงจิตที่เป็นจิตของฉัน เมื่อไหร่ที่เธอเห็นความคิดที่เป็นความคิดของฉัน เมื่อไหร่ที่เธอสัมผัสกับความทรงจำที่เป็นความทรงจำของฉัน และเมื่อไหร่ที่เธอสามารถนำสิ่งเหล่านั้นออกมาแสดงผ่านตัวเธอ เมื่อนั้น หัวใจของเธอก็จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน ฉันคือเมตยา